สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะมาดู Jackson Wang ค่ะ กักตัวจนหนวดเฟิ้มนะคะ แต่ก็ไม่หวั่นค่ะ แต่ก็มัดใจสาวๆได้เสมอนะคะสำหรับแจ็คสันก็อตเซเว่นนะคะ เดี๋ยวต้องจัดบทเพลงนี้ให้ซะแล้วนะคะ กับเพลงนี้ค่ะลอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่านะคะ เคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะ จากสักหนึ่งบทเพลงนะคะสำหรับ Jackson Wang ค่ะหนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่นที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ และเดินทางกลับบ้านเกิดที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งหนุ่มแจ็คสันก็ต้องกักตัวไปตามระเบียบกันไปนะคะ งานนี้ก็เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากสาวๆทั้งนอกด้อม และในด้อมกันยกใหญ่นะคะ เพราะว่าลุคหนวดอันโซหลัวนั้นนะคะ กับการกักตัววันที่ หก ค่ะ และวันต่อๆไปก็ยังคงโซหลัวอยู่ตลอดนะคะสำหรับพี่แจ็คสันก็อตเซเว่นนะคะ กับลุคหนวดคราวนี้มันงานดีจริงๆเลยนะคะ จะบอกว่านะคะลืมหน้าใสๆของพี่แจ็คไปชั่วคราวเลยอะนะคะ มันไม่มีคำไหนนะคะคำบรรยายใดๆ เท่ากับคำว่าแจ็คสันเท่ากับหลัวนั่นเองค่ะ จบการรายงานข่าวจากทีมข่าวบันเทิง ซีซอเคสเค Channel นะคะ ฝันดี รักๆ จุบๆ มีถั่วไม้นะคะ จากแจ็คสันก็อตเซเว่นค่ะ และคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก bright ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ